สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดี FC พี่เกษตรทุกท่านนะคะ วันนี้พี่เกษตรจะพาเพื่อนๆนะคะ มา ชมสวนเกษตรนะคะ ก็จะมีหลากหลายนะคะ ในสวนของพี่เกษตรจะมีมะเขือพริก ถั่วลิสง ผักชีเครื่องครัวต่างๆนะคะ มีทุกอย่าง <laughs> ที่มองเห็นไปนั่นที่เป็นที่มีฟางคลุมนั่นก็คือผักชีลาวนะคะ พี่เกษตรจะปลูกส่งแม่ค้าในตลาดหมู่บ้านนะคะ นี่เป็นมะเขือเปราะนะคะกำลังติดลูกเลย พี่เกษตรได้แต่งกิ่งใบ ที่หนาๆออกนะคะ เพื่อที่จะ ตัดวงจรโรคแมลงนะคะ ตัวเล็กๆ หรือเพลี้ย ไฟแมลงปากดูดนะคะ เพื่อให้เขาโล่ง แต่ถ้าเป็นมากๆ พี่เกษตรก็จะนำยาฉุนนะคะ มา หมักกับ น้ำส้มสายชูนะคะ มาฉีดพ่น กำลังติดดอกเลย ตอนเช้าก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ผสมน้ำหนึ่งฝักบัว ฝักบัวที่มองเห็นนะคะ ก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงประมาณ20 ซีซีนะคะ ใส่น้ำ ผสมกับน้ำแล้วก็มารดที่โคนของ มะเขือค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักชีลาวนะคะกำลังโต จะรดน้ำเช้าเย็นนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาดินแห้งแล้ง รดน้ำบ่อยๆ เนื่องจากอากาศร้อนแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสะระแหน่นะคะ มีผักขมด้วยผักขมนี่ลวกจิ้มน้ำพริกแจ่ว สุดยอดเลยนะคะ แซ่บอีหลีเลย นี่ก็จะเป็นหอม หอมเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนอยากได้ หน่อหรือต้นพันธุ์หอมเลย ทักคอมเมนต์เข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยวจะจัดส่งให้นะคะ มีจำหน่ายค่ะ <laughs> อันนั้นผักชีลาวค่ะเพื่อนๆ